ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนาน 12 ปี รวมถึงแบบคนใหม่ๆที่มาติดตามแต่ว่าขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่มีเขาก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไง คงจะแบบเหงาน่าดูเขาก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนแรงกระตุ้นให้เราแบบทำงานได้อย่างมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไปให้เขาจะไปให้ใครเนาะเบลรู้ว่าเขาเหมือนทุ่มเทหลายๆ
เออ
อย่างให้เบลด้วย เขาต้องสละเวลาของเขาเพื่อมา support เราอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือแบบเบลว่ามันเล็กน้อยมากเทียบกับสิ่งที่เขาให้เบล กิจกรรมที่แฟนคลับเขาจัดเพราะว่าเขาครบรอบ 12 ปีค่ะ แล้วพอเราทราบเราก็เลยเหมือนไปร่วมแจมด้วยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าภาพ <laughs> ก็คือแบบเหมือนเลี้ยงหมูกระทะทุกคนเป็นการแบบเหมือนขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนาน 12 ปี รวมถึงแบบคนใหม่ๆที่มาติดตามแต่ว่าขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่า200ชีวิตหรือว่าเกินหรือยัง
เกินค่ะสองเกือบน่าจะเกือบ300ค่ะ ก็แบบ rooftop แน่นกันเลย แต่ว่าก็เป็นบรรยากาศสบายๆอะค่ะที่เหมือนเราแบบ hang out กินข้าวกับเพื่อนกับครอบครัวประมาณนั้นค่ะ
เออมีแบบว่าโชว์ร้องเพลงด้วยใช่ไหม
<laughs> โชว์ร้องเพลงเป็นอะไรที่แบบเขินมากคือเหมือนเขาก็ถามมาแหละค่ะว่าเอ้ยเหมือนเบลบอกเขาล่วงหน้าน้อยมากใช่เปล่าคะว่าเบลจะไปทีนี้เขาบอกว่าอุ๊ยมีวงสดด้วยนะอยากร้องเพลงไหมเบลก็เพลงอะไรดี
ยังไงบ้าง
<laughs> ก็เอาเพลงที่แบบไม่เคยร้องแล้วก็จำเนื้อไม่ได้อย่างงี้ค่ะขนาดอ่านแล้วก็ยังโอ๊ยอ่านไม่ทัน <laughs> ให้นักร้องช่วยร้องไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์กลับโดยแฟนคลับที่ก็จะร้องเพลงให้เบลแต่ก็ร้องไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ครั้งนี้มันพิเศษมากค่ะเพราะเห็นมีคุณแม่ไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็มีแบบคุณแม่มีญาติๆมีเหมือนคนรู้จักคนสนิทของเบลก็ไปร่วมด้วยค่ะไปอยู่ในแบบเหมือนบรรยากาศดีๆด้วยกัน
อืม เหมือนแบบว่าความผูกพันของเราก็คือมันยาวนานมากเลยเนาะกับแฟนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือไม่มีเขาก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงคงจะแบบเหงาน่าดูเขาก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆแล้วก็เป็นเหมือนแรงกระตุ้นให้เราแบบเหมือนทำงานได้อย่างมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่
แฟนมีตเหรอคะ
ครั้ง ใช่
โอ้โฮจำไม่ได้เลยค่ะคือเหมือนจัดมาบ่อยมากอย่างปีที่แล้วก็จะเป็นเหมือน fan meet ใหญ่น่าจะแบบใหญ่เกือบที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างปีนี้ก็จะเป็นแบบอะไรที่เป็นบรรยากาศน่ารักๆอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกตอนแรกเราเขาจัดกันเองแต่เราอยากไปด้วย
ใช่เขาจัดกันเองค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นบรรยากาศแบบเออชิลๆไม่ได้มีพิธีรีตอง sequence อะไรขนาดนั้น
ก็คือแบบว่าเขาบอกว่าแซวว่าเป็นนางเอกสายเปย์แล้วก็แบบเปย์ให้แฟนคลับด้วยอะไรอย่างงี้
ค่ะ <chuckles> ค่ะไม่เปย์ให้เขาจะเปย์ให้ใครเนาะ
เออ
คือเบลรู้ว่าเขาเหมือนทุ่มเทหลายๆอย่างให้เบลด้วยทั้งแบบเรื่องของเวลาเรื่องของแรงกำลังอะไรต่างๆที่เขาต้องสละเวลาของเขาเพื่อมา support เราอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือแบบเบลว่ามันเล็กน้อยมากเทียบกับสิ่งที่เขาให้เบล
คือเรียกว่าเลี้ยงอาหารครั้งใหญ่ปีละครั้ง
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วมันมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ล้วงเบอร์ล้วงอะไรกันคืออะไรคะอันนั้น
<chuckles> คือเป็นเหมือน feel lucky draw ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าแฟนคลับแต่ละคนเขาก็จะมี number แล้วเราก็เหมือนจับผู้โชคดีว่าเออใครจะได้รางวัลไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะเป็นภาพที่คล้ายๆแบบกองสลากก็คือแซวๆกันเพราะว่าแฟนคลับเขาชอบเสี่ยงโชค อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในการเสี่ยงโชคของเขาค่ะ
เลขที่ออกเป็นอะไรครับพี่เบล
เลขที่ได้คือ
เลขที่ได้คืออะไรเอ่ย
เลขเยอะ
จำได้ไหม
มีตั้ง5เลข10เลขจำไม่ได้เยอะ
สักสามเลขได้ไหมพี่เบล
0ถึง9เดาเอาเอง <chuckles> วัน
หวยจะออกแล้ว
เออวัน
นี้
ใช
นี้
วันนี้พอดี่เลย
โอ้ my
เพราะว่าเบลส่วนใหญ่ก็ขอ
ขอให้โชคดี
ให้โชคดี แต่ก็มีแฟนๆเอาไปเล่นทุกปีเนาะ
ค่ะ
เสี่ยงโชค
ใช่ๆ <chuckles> แต่ว่าไม่อยากชี้นำเดี๋ยวไปเดากันเอง <chuckles>
เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งพาหลาน
ไปเจอคุณวิว
แนะนำเนาะ
อ๋ออ่าค่ะใช่ก็คือเหมือนเป็นวันนั้นเป็นแบบเหมือนวันชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออหากิจกรรมทำกันเพราะว่ากับน้องเก้นเนี่ยตั้งแต่เข้าโรงเรียนไม่ค่อยได้เจอกันเขาจะยุ่งมากทั้งยุ่งทั้งเขาทั้งเบลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนัดกันยากหน่อยในวันนั้นก็คือเหมือนแบบเป็นการรวมญาติ <chuckles> รวมนัดอย่างเงี้ยค่ะ
ลงมือทำเองด้วย
กิจกรรมคือทำอะไรบ้างคะ
เป็นไปปั้นดินค่ะใช่ไปทำแบบเซรามิกอะไรอย่างงี้ซึ่งก็เหมาะกับน้องด้วยเพราะว่าก็จะช่วยในเรื่องของสมาธิอะไรอย่างเงี้ยส่วนเราก็เป็นคนชอบทำพวกเวิร์กช็อปอะไรพวกนี้อยู่แล้วค่ะก็เลยชวนกันไปหมดเลย
แต่คนแซวแบบภาพรูปสามคนเนาะแบบ
เออ
moment อะไรเงี้ย
<laughs> ก็เป็นแบบเหมือน moment น่ารักแหละอืม
คนก็จะแซวกันนะอาจจะต้องถึงคิวแล้วแหละเบ
เออ
ลช่วงนี้เขาก็แบบหลายคู่เนาะเพื่อนเราก็ไปแล้วนะ
<chuckles> จะไม่เหลือแล้วเนาะ <laughs> ค่ะไม่ร้อนค่ะ
เออ แต่เหมือนแฟนรู้
ก็เป็นกำลังเอ๊ยเขาเรียกว่าแสดงความยินดีกับคู่อื่นๆอืม
อ่า แต่แฟนๆเขาก็อยากยินดีกับเราไงเขาก็จุดพลุแล้วพี่
เออ
อืม
หมื่นเนาะ
อืม
แต่ครั้งนี้เมื่อไหร่จะแบบ
อันนี้ก็ไม่ทราบ <chuckles>
มันเริ่มกดดันยัง
ไม่กดดันนะสำหรับตัวเบลอืม
อย่างในภาพเขาแซวพ่อแม่ลูกเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ไม่ได้รู้สึกยังไงค่ะ
เออ
ค่ะ เกเก้นยังแบบเอ้ยแม่ถ่ายไม่ได้แม่ไม่ได้อยู่ทีมฉลาม <laughs> นั่นคือ moment ค่ะ <chuckles>
อืม คุณเขาก็เข้ากับหลาน ได้ดี
ได้ดีไหมคะ
ได้ดีค่ะก็คุณวิวมีเหมือนแบบมีน้องๆหลานๆอะไรแบบเยอะอยู่แล้วค่ะอืม
แสดงว่าปกติเขาก็เป็นคนรักเด็กอะไรอย่างงี้อยู่แล้วไหมคะ
ก็เหมือนแบบพี่คนโตของรุ่นประมาณนั้นใช่
เพราะยังเห็นน้องก็บอกว่าให้พี่วิวเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยง
ค่ะก็คือเหมือนด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบผู้ชายกับผู้ชายเล่นด้วยกันแล้วถูกคอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเหมือนเรียกพี่วิวบ่อยหน่อยค่ะ
อืม เราเห็นเราก็ happy ใช่ไหมครับ
ไม่คือเรา happy อยู่แล้วมันแบบมันเหมือนเป็น moment เราไปกินข้าวกับมีคุณแม่ด้วยแล้วก็ความจริงแล้วมีน้องลินดาก็คือเป็นน้องหลานอีกหนึ่งคนด้วยอยู่ในแบบ meeting นั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบบรรยากาศอบอุ่นนะ
ดูไป ดูไปไหนจะเป็นครอบครัวตลอดเนาะ
ส่วนมากก็ถ้าว่างเนี่ยคืออย่างที่บอกแบบก็รวม <chuckles> รวมฮิตมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เรียกพี่หมื่นสายเปย์ได้ไหม เรียกพี่หมื่นสายเปย์ได้ไหมครับ
ก็ ได้ถ้าเอาตามที่เกเกนเรียก <chuckles> ค่ะ
ก็ตามหลานเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
อย่างที่จะไปญี่ปุ่น ตกลงหรือยังจ๊ะ ว่าเขาไปด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูสิคะอืมไม่ spoil
ไม่ spoil
เออ แต่ก็จะมีภาพ
แต่เดี๋ยวก็ใกล้เดินทางแล้วค่ะ week หน้าที่ไปทำบุญกฐินที่นาโกย่าบุญสร้างวัดนะคะถ้าใครสนใจสามารถยังร่วมได้อยู่นะคะจนถึงสัปดาห์หน้าค่ะ
จริงจริงๆเราได้ตั้งยอดเงินไหมครับพี่เบลว่าอยากได้เท่า
คือความจริงทางเขามีงบประมาณมาอยู่ค่ะคือต้องใช้งบทั้งหมด4ล้านเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการสร้างที่ดินด้วยแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ด้วยทางวัดก็แจ้งมาว่าเออแบบอันเนี้ยท่านแบบต้องใช้งบเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คร่าวๆยอดไปถึงเท่าไหร่
อืม เบลไม่แน่ใจเพราะว่าอันนี้เป็นแบบโอนตรงเข้าทางวัดค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะอัปเดตกันแล้วกันส่วนงานกฐินเนี่ยก็คือเดี๋ยวจัดวันที่9พฤศจิกายนค่ะ
อืม
ก็อีก9 วัน8วัน
งานบุญ งานบุญก็ไปเยอะแล้วทริปของเรา จะมีอีกไหมคะ
ส่วนมากมันจะเป็นแบบทริปที่พ่วงงานพ่วงบุญพ่วงอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ไปด้วยตลอด
เราก็จะมีเผื่อหัวท้ายนิดหน่อยค่ะ
แล้วอย่างทำบุญในไทยจะได้เห็นอีกไหมครับ
ความจริงก็ มีได้ทำด้วยแต่ว่าไม่ได้ไปร่วมงานค่ะก็จะมีของที่นครพนมบ้านคุณแม่อย่างเงี้ยก็เป็นเจ้าภาพกฐินเหมือนกันค่ะก็จะส่งเหมือนญาติๆไปเป็นตัวแทน
อืม
อืม
ช่วงนี้หน้าบุญกันโอเค
ช่วงนี้หน้าบุญ
ใช่
สาธุค่
โอเค
ค่ะ
ะ
อนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
<chuckles>
งานละครใกล้จบยังคะ
ละครเหรอคะเจ้าคุณพี่ก็กำลังถ่ายอยู่น่าจะสัก น่าจะถ่ายจบประมาณต้นปีหน้าค่ะ ก็น่าจะได้ชมกันภายในต้นปีค่ะ